โอเค ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม อยู่ช่องเมฆในเกม LINE Rangers นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ ID ที่ 3 กันอีกแล้วนะ ก็เห็นที่หน้าจอตรงนี้ไหมครับทุกคน ID หลัก <laughs> ID 3 ของผมเนี่ยก็ได้ปั้น Engine เป็นร่าง Hyper Max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เอาจริงอ่ะผมอัดคลิปไว้แล้วล่ะเมื่อกี้ แต่เสียงมันไม่เข้าเว้ย เดี๋ยวให้ดู เนี่ยผมอัดไปแล้ว 20 นาที เสียงไม่เข้า โอ้โห จบจัดเลยนะ วันนี้ตอนนี้ก็เลยจะมาอัดใหม่นะ <laughs> ก็อาจจะไม่ถึง 20 นาทีหรอก ก็ข้ามตอนอัพไปเนาะ ก็เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันคร่าวๆแล้วกันสำหรับเจ้า Engine นะ โอ้โห เสียดายว่ะ เสียดาย 20 นาทีนั้นมากเลย โอ้โห เหนื่อยพูดมาก ไม่เป็นไรนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันที่ด่าน 396 แล้วกัน เหมือนหนังม้วนเดิมอะ <laughs> เพราะผมรีวิวไปแล้วนะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรนะ ก็มา ปล่อยไปเลยนะ เราจะมา test damage กันก่อนนะสำหรับเจ้า Engine นะว่าจะแรงไหม ไม่มีอัปเกรดธาตุด้วยนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ผมว่าต้องอมตะว่ะ 1 ทีเรียบร้อยก็ประมาณ 20% นะ damage ก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ แต่แลกมาด้วยมี CC นะ มีการชะงักรวมแล้วก็ชะงักนะ damage ประมาณ 20% นะ ใช่ผมว่า ไม่ใช่ 20 ดิ ผมว่าน่าจะประมาณ 15 มั้ง น่าจะประมาณนั้นนะ แล้วดูหลบ skill นะ ดูหลบ skill ใหม่นะครับ โอ้โห หลบหลีก หลบหลีกนี่ไกลมาก จะขึ้นพลาดอยู่นะ ตอนแรกเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร ถือว่าหลบไม่ได้ดีเลย มันก็หลบได้อยู่นะ แต่ว่าเมื่อกี้โดนตีธรรมดานะ ก็รีวิวคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่ามันยังเป็นเกียร์ฟรีอยู่นะ ก็ยังรีวิวอะไรมากไม่ได้นะ ดูเกียร์ดิ เกียร์แบบติ๋ม <laughs> ติ๋มมากนะ <laughs> หลบยังไม่ร้อยหลบยังไม่50เลย เดี๋ยวผมต้องหาเกียร์หลบ50ให้น้องนะ เนี่ย หลบ50นะ ไม่ใช่นี่หว่า อันนี้หลบ50เดี๋ยวต้องหาหลบ50มาให้น้องนะ โอเค เดี๋ยวเรามา PVP กันดีกว่านะ ตอนนี้อยู่ที่ลีกทอง3นะ คือเมื่อกี้ผมอัดไปแล้ว <laughs> แพ้นะ แพ้2ชนะ2นะ โอเค เดี๋ยวมารีวิวสัก 2-3 เกมแล้วกันนะ โอ้วันนี้มันเอามาล่อนะ จริงๆบาวช้างโหดมากนะ หลบ อันนี้ต้าร้อยปะต้าร้อยหลบศูนย์เนาะ ลองดูแล้วกัน แต่ผมคิดว่าน่าจะปิดบาวช้างไม่ลงนะ ดูจากที่มันปิดเอเจนต์แดงตั้งนานเนี่ยแต่เอเจนต์แดงมันชนะทางนะผมเข้าใจ โอเคมา พี่ชายขำไปหนึ่งทีสองทียำกระหม่อม ก็เบาช้างก็จะโดน skill รัวๆเลยนะ เพราะว่ามันไม่มีหลบนะ เขาไม่ได้ใส่หลบมา เนี่ยแต่ว่าเบาช้างเนี่ยมี buff ในการหลบ skill อยู่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ โดนอยู่ดี <laughs> เรียบร้อย เอนจินย่ำกระหม่อม ส่งพี่ไก่ไป พี่หัวไก่ พยายามสแปมครับ สแปมเอนจินให้ได้มากที่สุดนะ เพราะมันเป็นตัว damage หลักของทีมเราเลยนะครับ มาแล้ว โอ้โห โดนช้ามย่ำกระหม่อม เอนจินตัวนี้หลบ skill ไม่ถึง50นะทุกคน ก็อาจจะโดน skill ง่ายหน่อย เฮ้ย เดี๋ยว เอนจินผมหาย โดนอะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ผมว่าแปลกๆละ ผมว่าแปลกๆละ ตัวนี้ ชิบหายแล้วทุกคน <laughs> ชิบหายละ ไอช้างมันเอาเรื่องว่ะทุกคน นี่ขนาดไม่มีหลบนะเนี่ย โอ้โห แพ้ว่ะ ประมาทช้างไม่ได้จริงๆนะทุกคน ยังไงมันก็คือไฮเปอร์แม็กไกลๆนะ9ดาวเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวว่ะ โอ้ไม่ไหว ไหวปะวะ ต้องรอดูก่อนนะทุกคนนะ เอจินย่ำกระหม่อมดิลูก เอจินย่ำกระหม่อมดิลูก ย่ำกระหม่อม เห็ดพิษ stun หน่อย เห็ดพิษ ย่ำ แต่ตอนนี้ไข่ห่านมันยิงฟรีเลยนะ เรียบร้อย ไข่ห่านโดนรวบ เฮ้ย เดี๋ยว ใจเย็นๆนะเป่าช้างนะลูก ใจเย็นๆนะลูก ปล่อยเอเจแดงไปบ้าง รวบตึง รวบตึง เฮ้ย เดี๋ยวมึงรวบมาข้างหน้าไหมอะน้อง ไม่รวบไปข้างหลังอะเฮ้ย โอเค อย่างน้อยปิดได้หรือเปล่า เอนจินลูก เอนจินลูก รวบ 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 ดีมาก โอเค เบาช้างเหลือ2ตัว โอ้โห หายทั้งกำแพง ขอร้อง <laughs> ขอร้อง <laughs> ก็การต่อสู้มันก็จะน่ารักน่ารักหน่อยนะทุกคนนะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็น ID แบบ มันเพิ่งสร้างใหม่อ่ะ มันก็เลยแบบ เกียร์อาจจะยังไม่สุดมาก อาจจะยิงทีเดียวไม่ตาย อาจจะหลบไม่ค่อยได้นะ ก็จะอย่างนี้แหละ อาจจะนานหน่อยนะ แต่ผมว่ามีโอกาสชนะได้อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าผมสตันได้รัวๆนะ โอ้แต่แพ้ที่ missile นี่แหละ ใช่อะไรหรอก แล้วก็แพ้แบบหลบน้อยด้วย ผมว่าแพ้แล้วล่ะ <laughs> แพ้แล้วล่ะ แต่ทีมเรามีชะงัก2ตัวนะเว้ย เห็ดพิษบวกเอนจินนะเว้ย เห็ดพิษเอนจิน combo stun โอ้โห หายทั้งแผง ไม่ไหววะ พอ ยอม คือแบบโดนบาวช้างกระทืบหัวทีเดียวร่วงเลยครับ เอนจินนะ ดีจริงๆ เกมแรกก็แพ้ไปนะทุกคนนะ ดูเกมที่2กันนะ เอนจินคือตัวมัน โอ้โห หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่า ไม่ใช่โดนดาวินชีก๊อปทีเดียวหายหมดเด้อ เดี๋ยวผมต้องรีบแช่ตอนดาวินชีจังหวะดาวิน โอ้โห ไม่ทันละ เฮ้ย ทีมนี้ผมจำได้ว่าผมแพ้มันหรือเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจนะ แต่ตอนนี้คือต้องสแปมเอนจินให้ได้มากที่สุด คือผมไม่ได้เอากันบินมาด้วยนะ ก็อาจจะไกลๆเล่นนิดนึงนะครับ แช่มาหนึ่งทีก่อนนะครับ โอ้เลียวนาร์ดไม่ตายด้วยโดนแช่ มันใส่เลือดมาหรอ แต่วิ่งช้าอยู่นะเลียวนาร์ดตัวนี้นะ เขาน่าจะไม่ได้ใส่เกียร์ไอ้นี่แน่เลย เกียร์นาฬิกาหรือเปล่า ไม่น้ำแข็งละกันนะ ผมกลัวตายนะ ผมกลัวโดนบินตีตายต้อง test damage ก่อน ทีละ 1% เหรอ โอเค งั้น chill นะ ตรงนี้น่าจะแข็งไปเลยนะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยต้องชนะนะเว้ยคนเนี้ย เกียร์แบบ ไม่ใช่เกียร์ดิตัวแบบหวานเจี๊ยบขนาดนี้ ไม่ชนะก็เกินไปว่ะ 65% แล้วต้องหมั่นดูบ้านด้วยนะ เพราะเดี๋ยวโดนแซมแลมบ้านนะทุกคนนะ เดี๋ยวสัก 20% ผมค่อยอมตะนะ โอเค เรียบร้อยชนะได้แล้วนะ ไม่ต้องกดอมตะ ถือว่าดีไปนะครับ ก็เกมที่2ชนะไปนะ โอ้โห โคตรจะเหนื่อยเลยนะครับ ID สร้างใหม่เนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อยจริงๆนะ เหนื่อยจริงๆ power ธาตุเราแพ้ทางด้วย แถมมันมีเพิ่มแร่พันธุ์ด้วย เพราะฉะนั้น ไว้ก่อน <laughs> ไว้ก่อนเลยนะครับ มีกินด้วย อันนี้ลีกทอง3จริงดิพี่ ถามจริง อันนี้ลีกทอง3จริงเหรอ โอ้ย คนเดิม ผมขอดูหน่อย ไอบอลมันมีแปลงร่าง skill แรกปะวะ อุ้ย สวยเลยดิ เผื่อผมจะทำคลิปเอาไอบอลมา combo กับ power นะ ถ้ามันอยู่ใน skill แรกอย่างนี้ก็ถือว่าดีไปนะ โอเค เพราะว่าเดี๋ยวผมจะอัพ power ขึ้นเป็นร่าง9ดาวบวก1พรสวรรค์บวก1ด้วยนะ ก็เลยคิดอยู่ว่าจะเอาไอบอลมาเล่น combo ด้วยหรือเปล่านะเล่นแบบขำๆเฉยๆนะขำๆ โหอันนี้ไม่ไหวอยู่ดีนะ เมกุมินยังไงมันก็โหดนะ เฮ้ยทำไมผมเจอแต่คนเดิมๆวะทุกคน โอ้โห ฟูจัดเลยนะ ทีมแบบนี้มีกำลังใจเล่นขึ้นเป็นล้านเท่า ผมมอง ID นี้เนี่ย ID ที่3เนี่ยผมมองหันกลับมาแล้วไปมอง ID หลักคือผมไม่อยากเล่นเลย <laughs> ผมเห็น ID นี้แล้วผมไม่ค่อยอยากจะเล่นเลยครับเพราะดวงมันไม่ค่อยดีนะแต่ว่า ต้องเล่นต่อไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงมันก็เก่งขึ้นเองนะครับ ใช้เวลาหน่อยนะสายฟรีเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับ หวานเจี๊ยบหรือเปล่าเนี่ยหวานเจี๊ยบแล้วเนี่ยธาตุน้ำรัวๆสายฟรีเนี่ยต้องใช้เวลานะทุกคนนะ ดูอย่างนายศิลปะสิคือเขาดองมาประมาณปี2ปีแล้วเพิ่งได้เปิดเกียร์ 7,000 ไปแค่รอบเดียวเองนะ เอาจริงจะ2รอบแล้วถ้าเขาไม่ไปเปิดบาวร็อกเนาะ น่าจะได้2รอบเลย แต่ก็เนาะ เพราะว่าพี่เขาเนี่ยอยากจะเสี่ยงดวงนะเพราะว่าบาวล็อกตอนนั้นมันเก่งจริงนะครับ ก็ยังไม่อมตะสูตรเดิมนะ กลัวไอบอลนะแต่ไอบอลเนี่ยไม่ค่อยใช้ skill เลยนะทุกคน เฮ้ยก็ใช้อยู่นี่เนี่ยเป็นต้นคริสต์มาสอยู่นะ โอเคไอบอลก็ตีบ้านแรงอยู่นะทุกคนนะ อย่างน้อยมันก็ยังเป็นแสงมืดอ่ะ มันก็จะอัพยากหน่อยเพราะว่ามันจะใช้กบ hyper เนาะ โอเคจบบ้านได้ก่อนนะครับ เรียบร้อย3เกมที่3ก็ชนะไปนะครับผม ก็น่าจะจบลีกทอง3นะสำหรับ ID นี้เพราะผมขี้เกียจปั้นเหลือเกินนะดูเดี๋ยวดูดีทีมทอง3เนี่ยเอาดีพี่ ทำไมพี่ไม่ขึ้นไป โอ้ไม่ได้ ทำไมพี่ไม่ขึ้นไป ทอง2สักทีโอ้ ID นี้ บอสมืดเกียร์ฟรีนะ แต่มีอาคิหยุดเพิ่มแร่300แล้วก็ริมูรุเพิ่มแร่1,000ไม่รู้ไหวไหมเพราะว่าเขาก็ใส่เกียร์เป็นอยู่นะผมว่า เป็นจริงป่าวะ เป็นแหละโอเคไหม ลองดูเผื่อชนะได้นะครับเพราะว่าเรามีตัว max เลยนะเว้ยเราปล่อยตัวได้เร็วกว่าเขาถึง2เท่าเลยนะ เราต้องชนะดิสตันไปนะครับ เกียร์ฟรีๆอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ดิเกียร์ฟรีอ่ะ เกียร์ฟรีมันต้องแบบหลบไม่โดนหลบไม่โดนเอ้ย กูพูดที่อะไรเนี่ย เกียร์ฟรีมันต้องอย่างนี้ดิแบบหลบไม่ค่อยได้หน่อย skill โดนแม่นๆหน่อยเราอ่ะ อย่างนี้มันต้องอย่างนี้ อย่างนี้สิมันถึงเรียกว่าทอง3อ่ะไม่ใช่แบบโอ้โห9ดาว max 9ดาว max ก็เกินไป เฮ้ยเดี๋ยวแปลกๆ พัดไปก่อนนะครับ จับแข็งเลย ขัดจังหวะด้วยการ อุกกาบาตไป1ที แล้วก็สแปมตัวรัวๆสร้างกองทัพหน้าบ้านเขาโอ้โหโดนริมูรุเจาะ โดนหมากัดชิบหายแล้วทุกคนแพ้ว่ะ ทรงนี้ถ้า engine ผมยังสร้างกองทัพไม่ได้ผมจะแพ้นะครับ โอ้ไม่ไหววะทุกคน โดนริโมรุ กับหมา ข้ามหลังครับทุกคนโอ้โหไม่ไหวครับผม เรียบร้อย <laughs> แต่ว่าต้องอย่างนี้เว้ยทองอ่ะหลีกทองมันต้องอย่างนี้ดิ มันต้องแบบ สะสมกองทัพสักหน่อยอ่ะ ไม่ใช่แบบโอ้โหแป๊บเดียวชุดเดียวผมตายเลย โอเคก็ยังได้อยู่นะ สนุกอยู่สนุกอยู่ เล่นมาหมดกี่เกม1 2 3 4ตัวด้วยปะวะ ด้วยปะวะ ใช่4ด้วย อ่ะเกมอีกเกมนึงแล้วกันเกมสุดท้ายนะ ก็จะมาดูกันว่า Engine เนี่ยมันมีประสิทธิภาพแค่ไหนนะแต่ผมแค่เห็นแค่นี้ผมก็รู้แล้วว่ามัน <laughs> จะอะไรนะ เสียดายนะผมเปิดไม่ได้บินนะ อาจารย์เรเกน โอ้แร่1,800ไหวปะวะ ต้องลองดูอะ ถ้าผมเปิดได้บินเนี่ยผมคงไม่ปั้นหรอกนะไอเอนจินปัญญาอ่อนเนี่ยนะ <laughs> แต่ใครติ่งเอนจินอย่าเพิ่งด่าผมนะครับขอโทษนะ แต่ตัวมันผมคิดว่ามันยังไม่เก่งเท่าไหร่จริงๆนะ โอเคชนะได้อยู่นะ คิดว่ามันเอามาแก้ขัดได้นะผมว่าถ้าใครไม่มี damage ธาตุไม้แต่ปั้นแค่ hyper max ก็พอแล้วผมว่า ไม่น่าปั้นเป็น9ดาว max เท่าไหร่นะ โอเคจบได้นะเพราะว่าเขาใส่เกียร์ไม่ค่อยถูกนะ แร่น้อยนะทำให้เราแร่เยอะนะทำให้เราเนี่ย ใช้จำนวนเข้าสู้แล้วก็ชนะไปนะ โอเคชนะแหละ เรียบร้อยจบ จบ ก็ PVP เท่านี้แล้วกันชิวๆสนุกสนุกนะ เล่นมา5ตานะครับชนะ1 2 3ตานะ1 2 3ใช่แล้วก็แพ้2นะ ถือว่า Engine เนี่ยสรุปแล้วนะ Engine นะ ถ้าเกิดเป็น ID ใหม่นะก็ปั้นไปเหอะนะ เดี๋ยวถ้ามันแบบถึงเวลาที่ทีมเราเต็มเท่าเมื่อไหร่ก็ค่อยเอามันออกเนาะเอามาใช้แก้ขัดได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่มี damage ธาตุไม้ก็ปั้นได้นะเป็น hyper นะครับ แต่ใครที่แบบทีมฟูๆแล้วไม่ต้องเปิดหาก็ได้นะสำหรับ Engine นะ ผมว่ายังไม่เท่าไหร่นะครับ ยังมีค่าให้ดองบี้อยู่นะดองตั๋วอยู่นะสำหรับ Engine นะ ส่วนรูโดเนี่ยผมไม่ดูสิผมไม่ได้ดูรีวิวด้วยแต่อาจจะเก่งกว่า Engine มั้งเพราะว่ามีรถต้านเนาะ ต้อง รอดูรีวิวแล้วกันเขาน่าจะรีวิวกันเยอะแล้วล่ะ แล้ว ID นี้ก็เป็นตัวนี้เป็นตัวแรกนะเป็นตัว max ตัวแรก จริงๆอ่ะผมจะปั้นเป็น agent เขียวแล้วทุกคนแต่ว่าผมดองมันนานเกินไปนะผมดองไว้ในกล่องจดหมายนานเกินไปนะทุกคน <laughs> ดองจนลืมอ่ะจนมันครบ30วันนะ แล้ว agent เขียวเนี่ยก็เลยหายไปจากกล่องจดหมายนะทุกคนนะ ก็ขอให้ทุกคนไว้อาลัยกับ agent เขียวด้วยนะ <laughs> คืออดเลยนะ อดเป็นตัวแม็กตัวต่อไปเลยนะ ตัวแรก เอาจริงจะเป็นตัวแรกด้วยแล้ว engine ก็เป็นตัวต่อไป แต่ผมดองนานเกินไงจนดองจนลืมอ่ะ คือช่วงนี้เนี่ยงานเยอะจริงทุกคน งานมหาลัยนะ ก็เยอะหน่อยนะ ก็เลยจะลงคลิปน้อยหน่อยนะ ใช่ ก็เลยแบบแถมคิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกด้วย เพราะว่า มันไม่ค่อยมีอะไรนะเดือนนี้ ยกเว้นจะเปิดเกียร์ผมก็เปิดไปหมดแล้วอะตั้งแต่ ID รองอะ ID ป้ายเหลืองผมก็เปิดไปหมดแล้ว ID นี้เนี่ยก็จะไม่เปิดละกัน ผมว่าจะไม่เปิดนะ ก็เดี๋ยวจะไปเปิดอีกทีก็จะเป็นธันวาเลยธันวาเลยนะ เป็นเปิดคริสต์มาสนับ 3,000 รูบี้นะ เพราะว่าจะเอากระดิ่งนะครับ ควรจะมีกระดิ่งไว้นะสำหรับ ID ทุก ID เลยนะ ที่แบบเริ่มต้นใหม่หรือจะเป็นมือเก่าก็เล่นเอาได้นะ ถ้าไม่มีแบบรถแร่ช่องท้ายเนี่ย กระดิ่งเป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยนะ ผมก็จะดองไปเปิดกระดิ่งสัก 3,000 รูบี้นะทำไมต้องเป็น 3,000 รูบี้ใช่ไหม เพราะถ้าเราเปิด 2,000 เนี่ยเราจะไม่ได้การันตีไงทุกคน <laughs> ก็เลยต้องเปิด 3,000 นะเปิด 3,000 เพื่อเอาการันตีเกียร์ของเดือนธันวาด้วยนะเผื่อจะได้อัปเกรดธาตุมืดธาตุแสงหรืออาจจะได้อัปเกรดธาตุไม้มาก็เอามาใส่ได้นะครับ ก็เดี๋ยว ID นี้รอเจอกันเดือนธันวาเลยนะ แล้วก็ ID หลักเหมือนกัน รอเจอกันเดือนธันวาเลยเหมือนกัน เพราะว่าไอเดือนนี้ก็จะไม่เปิดเหมือนกันนะดองได้ประมาณ 6,000 กว่ารูบี้แล้วล่ะ จะ 7,000 แล้ว เดือนหน้าก็น่าจะครบ 7,000 แล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะดองมาต่อไปเรื่อยๆจนธันวาเลยนะ ก็ ID หลักน่าจะเปิดเป็นเกียร์ collabo นะสัก 5,000 แล้ว 2,000 ก็จะไปเปิดคริสต์มาสนะ เพราะว่ากระดิ่งยังน้อยอยู่แล้วกัน ก็ประมาณนี้นะสำหรับแผน สำหรับปีนี้แผนปีนี้นะ แล้วก็คลิปหน้าใช่ spoil คลิปหน้าเลยแล้วกัน ผมก็จะมาปั้นเจ้า power นะ ขึ้นเป็นร่าง 9 ดาวบวก1นะครับ แล้วก็พรสวรรค์บวก1ด้วยนะ ก็จะมาดูกันนะว่าผมปั้น power ขึ้นมาเนี่ย มันจะช่วยแบกทีมได้สักแค่ไหนนะครับ รอติดตามได้เลยนะสำหรับ ID หลักนะครับ ID ป้ายเหลืองเนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ อาจจะมีถ้าผมเก็บกบได้อาจจะปั้นชีองไหมหรือเป็นคาฮูระเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะก็ spoil คลิปคร่าวๆไว้เท่านี้ละกันนะ ก็วางแผนไว้หมดแล้วล่ะ อยู่ที่ว่าเราจะทำได้ตามแผนหรือเปล่านะครับผม ส่วน ID นี้เนี่ยเกลือมาก ตัวเนี่ยใช่ตัวกาชา ดูตัวกาชาผม <laughs> ดู ผมเปิดแบบ80หรือ80โลอ่ะ80โลนี่มันกี่ตัววะ10 50ใช่ไหม50 5 10 15 20 25 30 35 40เปิดไป400ตั๋วทุกคน ผมเปิดโคลาโบเชียนี่400ตั๋วนะ ได้ engine มาตัวเดียว พอแล้วครับ ผมพอแล้ว เอาจริงอ่ะควรพอตั้งแต่ได้ engine แล้ว ไม่งั้นผมจะเก็บตั๋วได้เยอะมากตอนนี้ แต่ไม่เป็นไรนะ โอเคก็เก็บกันใหม่นะตั๋ว ก็ผมว่าเดือนนี้จะไม่เปิดแล้วสำหรับ collabo นี้ไม่เปิดแล้วนะพอแล้วพอจริงๆแล้วพอจริงๆแล้ว ส่วน ID หลักเปิดได้เป็นลูโดเนาะ3ตัวผมเปิดได้3ตัวเลยทุกคนแต่ จะไม่ปั้นนะเดือนนี้ผมว่าจะไม่ปั้นน่าจะ ไม่ปั้นแหละไม่ปั้นหรอกแต่ว่าจะปั้นเป็น P100 ผมว่าจะปั้นลูโดเป็น P100 นะ ดูก่อนถ้าผมเกลือเยอะๆเนี่ยก็จะยัดมันเป็น P100 เลยนะมีแผนอยู่นะ ก็จะเป็น P100 collabo ตัวแรกของ ID หลักเลยลูโดอ่ะ ก็พอสวรรค์บวก2ด้วย แล้วอาจจะเป็น9ดาวแม็กด้วยนะครับก็รอดูได้นะทุกคนนะแต่อาจจะยาวหน่อยอาจจะเป็นแผนที่ยาวมากอาจจะประมาณปี2ปีเลยมั้งลูโดเนี่ย <laughs> ก็รอติดตามชมต่อไปนะแล้วก็รอติดตามชม ID นี้ด้วยนะทุกคนนะ เป็น ID ที่เกลือมากเปิด400ตั๋ว collabo นี้ไม่ได้คู่เทพเลยได้แค่ตัวเดียว ไม่ได้ Engine ไม่ได้ลูโดเลยนะก็ฝากติดตามด้วยนะฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะบ่นมาเยอะแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะ โคตรห่อเหี่ยวกับการจะปั้น ID นี้เลยคือโคตรท้อเลยนะเดี๋ยวรอดูดาวตก จะเปิดได้ไหมจะเปิดได้อะไรดีๆไหมนะโอเค ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันไปแล้วทุกคน สวัสดีครับบ๊ายบาย